นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ธัมมจักกังปวัตติตัง อปติ วัตติยัน ติณ โอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในวันอาสาฬหบูชา เพื่อเป็นเครื่องเฉลิมฉลองศรัทธาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ให้บังเกิดมีแด่ท่านทานาธิบดีผู้เป็นใหญ่ในทานแด่ท่านธรรมาธิบดี ผู้เป็นใหญ่ในธรรมเป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 ซึ่งตรงกับขึ้น 15 ค่ำ เดือน 8 วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา นับว่าเป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนา คือเป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาหรือหลักธรรมที่ทรงตรัสรู้เป็นครั้งแรกแก่ปัญญวัคคีย์ทั้งห้า ณ ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน หรือว่าตำบล อิสิปตนะเมืองพาราณสีในชมพูทวีปในสมัยโบราณซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศอินเดีย ทรงเป็น ธรรมราชา ทรงบรรลือธรรมเพรีอย่างล้อแห่งพระธรรมให้หมุนลุดไปข้างหน้า ทรงเริ่มต้นแผ่ขยายอาณาจักรแห่งพระธรรม นำความร่มเย็นและความสงบสุขมาให้แก่หมู่ประชา ดังนั้นพระธรรมเทศนาในวันนี้จึงขอนำเรื่องของวันอาสาฬหบูชาในวันนี้เราได้มีโอกาสได้หวนระลึกนึกถึง พระปัญญาธิคุณของพระพุทธองค์ที่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณกว่าที่พระองค์จะ บรรลุ สัมมาสัมโพธิญาณทรงบำเพ็ญบารมีมาถึง สี่อสงไขย กำไรแสนกัปยาวนานมากจนไม่สามารถที่จะนับได้เพราะนั้นก็เป็นความโชคดีที่เราได้มีโอกาสได้ชื่นชมในปัญญาธิคุณของพระพุทธองค์พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงได้อนุเคราะห์ต่อสรรพสัตว์ต่อเวไนยสัตว์แล้วก็เพราะบริสุทธิคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์เป็นผู้ที่บริสุทธิ์ทั้งทางกายและทางจิตใจไม่มีข้อบกพร่องที่จะให้ตำหนิได้ ย้อนไปในประเทศอินเดียเมื่อ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมา เจ้าชายสิทธัตถะได้ออกประพาสป่าอุทยาน ได้พิจารณาถึงเทวทูตสี่ คือคนแก่ คนเจ็บ คนตาย ด้วยพระปัญญาบารมีที่เจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงบำเพ็ญสั่งสมมากระตุ้นเตือน ทรงพิจารณาว่าเมื่อมีมืดก็มีสว่าง เมื่อมีดำก็มีขาว ความเกิดแก่เจ็บตายเป็นความทุกข์ ความพลัดพรากเป็นความทุกข์ ฉะนั้นหนอ น่าจะมีวิธีที่จะแก้ความเกิดแก่เจ็บตายได้ เจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงเสด็จออกบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างอุกฤษที่ไม่มีใครที่จะสามารถทำได้อย่างพระองค์ เจ้าชายสิทธัตถะถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง พระองค์เป็นกุมารชาติ มีข้าทาสบริวารมากมาย อยู่บนปราสาทสามหลังที่พร้อมมูลทุกอย่าง แต่ว่าต้องออกไปเพื่อแสวงหาโมกขธรรม เรานึกถึงย้อนไปในอินเดีย ลองนึกภาพดูเมื่อ 2,000 กว่าปี อินเดียอยู่ใกล้ภูเขาหิมาลัย เมื่อยามค่ำคืนนั้นอากาศน่าจะเหน็บหนาวอย่างแสนสาหัส แต่เจ้าชายสิทธัตถะพระองค์มีความอดทนที่เป็นแบบอย่าง พระองค์แม้เป็นกุมารชาติแต่มีความเด็ดเดี่ยวมีความอดทนอย่างแรงกล้า แม้ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชมอยู่ทางไลน์ทางเฟซบุ๊ก พระองค์ ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยานะญาติโยมเคยเห็นพระพุทธรูปที่มีปางที่ผอมจนเห็นกระดูกนั่นคือปางที่บำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างอุกฤษที่มีใครสามารถที่จะทำได้ในครั้งนั้น เพราะว่ามีความเชื่อกันว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยา จะทำให้ สามารถตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ได้ เมื่อพระองค์ทำอย่างอุกฤษแล้วด้วยบุญบารมีที่ทรงสั่งสมมา ทรงมาพิจารณาถึงพิณสามสายว่า พิณนั้น ถ้าเกิดว่าเราขึงมันตึงเกินไปเสียงมันก็จะไม่ไพเราะ แล้วก็อาจจะขาดได้ แล้วถ้าหย่อนเกินไป เสียงมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้น ทำให้พระองค์มานึกถึง มัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง ทางที่พอดีที่มันมีสมดุลที่มันมี balance กับการสามารถดำรงชีวิตได้สามารถที่จะ เพิ่มพูนปัญญาได้พระองค์ทรงมาพิจารณาถึง สมาธิที่ทรงบำเพ็ญตั้งแต่สมัยที่เป็นเด็กที่ได้ฌานสี่ตอนที่ไปนั่งอยู่ที่โคนต้นหว้าแล้วก็ที่อาจารย์อาราดาบทและอุทกดาบททรงสอนจึงนำสมาธิมา เพียรทำความเพียรทางด้านสมาธิจนในยามค่ำคืนพระองค์ก็ได้ตรัสรู้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงพิจารณาว่าธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั้นลุ่มลึกเหลือเกินใครหนอที่จะได้บรรลุธรรมที่พระองค์ทรงตรัสรู้และเป็นเครื่องยืนยันเมื่อมาพิจารณาถึงอาจารย์ก็ล่วงลับไปแล้วก็จึงมานึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้าปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามีหนึ่งในห้าคนนั้นก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งเป็นพราหมณ์หนุ่มที่สุดในตอนที่พระเจ้าสุทโธทนะให้เข้าไปทายพระลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะอัญญาโกณฑัญญะนั้นทำนายยกนิ้วเดียวเลยว่าเจ้าชายสิทธัตถะ จะออกบวชแน่นอนเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะออกบวชจึงเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้ามาคอยอุปถากดูแลแต่เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงไม่ทำตามที่สังคมนิยมเขาทำกันในยุคนั้นคือการทรมานร่างกายด้วยเขาคิดว่าการทรมานร่างกายหรืออัตตกิลมัฏฐานุโยคเนี่ยจะเป็นหนทางได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แต่เจ้าชายสิทธัตถะกลับไม่ทำเช่นนั้นคือแหกกฎที่สังคมวางไว้เพราะนั้นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเพราะมีความเชื่อเดิมอยู่จึงทิ้งเจ้าชายสิทธัตถะเสียไม่ดูแล หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จึงมาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเมื่อเห็นพระพุทธเจ้าก็ปรึกษากันว่าเราจะไม่แสดงความเคารพเหมือนดังแต่ก่อนแต่ด้วยการกระทำหรือความที่มีศรัทธาในตัวพระพุทธเจ้าอยู่เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จเข้ามาใกล้ทุกคนก็ปฏิบัติพระพุทธองค์อย่างอัตโนมัติแล้วก็แต่ก็ยังมีแสดงท่าทีไม่แสดงความเคารพมีการเอ่ยชื่อที่ไม่สมควรที่จะกล่าวออกมา พระพุทธเจ้าก็ทรงตักเตือน หลังจากนั้น พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงพระธรรมให้กับพระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งมีหัวข้อใจความว่ายังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตัง นิโรธธัมมัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา พระอัญญาโกณฑัญญะได้ฟังพระธรรมเทศนา ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงเท่านี้ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วก็อุทานออกมาว่าอัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญ อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโญพระอัญญาโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนออันนี้ คือพระอัญญาโกณฑัญญะคือหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นผู้ยืนยัน การตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเนื้อความย่อที่พระพุทธองค์ทรงแสดงก็คือมีชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรมีใจความย่อว่า สองอย่างที่ไม่ควรที่จะเข้าไปซ่องเสพคือกามสุขาหรือการนุโยคหมายความว่าการที่เข้าไปผูกพันในกามการเข้าไปผูกพันในกามมคุณต่างๆคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยเปรียบเหมือนอุปมาเหมือนไม้ที่ชุ่มด้วยยางบุคคลวางไว้ในน้ำถ้าหากบุคคลต้องการที่จะเอาขึ้นมาบนบกแล้วสีให้เกิดไฟก็ไม่สามารถที่จะเกิดไฟได้แต่ถ้าว่า ไม้ที่แห้งและคนวางไว้บนบกและหากว่าคนต้องการที่จะสีให้เกิดไฟก็สามารถที่จะเกิดไฟขึ้นได้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้พระพุทธองค์ ออกหาแสวงหาโมกขธรรมแล้วก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโยคที่สังคมในอินเดียสมัยนั้นมีความเชื่อกันว่าการทรมานร่างกาย จะทำให้ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แต่พระพุทธองค์ทรงแหกกฎอันนี้ ด้วยปัญญาบารมีที่พระองค์ทรงสั่งสมมาแล้วก็ได้พิสูจน์ว่า อัตตกิลมัฏฐานุโยคไม่ว่าการจะทรมานร่างกายไม่ว่าจะการกำเล็บจนเล็บทะลุก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้หรือการทรมานร่างกายหรือการอดอาหารที่พระพุทธองค์ทำอย่างอุกฤษเนี่ยนี่ไม่ใช่หนทางเปรียบเหมือนพิณที่เราขึงสายจนตึง สายมันก็จะขาด ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรอันนี้ก็คือใจความย่อแล้วพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงมัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลางที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ยินบ่อยๆคือมรรคมีองค์8นั่นเอง มรรคมีองค์8ก็มีความเห็นชอบมีความดำริชอบมีความ การเจรจาชอบการงานชอบเลี้ยงชีวิตชอบเพียรชอบตั้งสติชอบตั้งใจชอบหรือมีการทำความเห็นให้ตรงต่อสิ่งนั้นๆมีความเห็นชอบอันนี้คืออย่างหนึ่งถ้าเกิดพระพุทธองค์ถ้าหากว่าพระพุทธองค์ยังทำเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปเจ้าชายสิทธัตถะทำเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปคือทรมานร่างกายก็ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้เปรียบเหมือนบุคคลที่ต้องการน้ำมันงาแต่เขาเอาทรายมาบดเป็น เขาเอาทรายมาบดบนรางบดยาแม้เขาจะบดเป็นพันๆปี ทรายมันก็กลายเป็นน้ำมันงาไม่ได้ เพราะนั้น พระพุทธองค์จึงเลือกทางเดินใหม่ ด้วยการทางเดินสายกลางคือมรรคมีองค์8จึงทำให้พระพุทธองค์ได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นในวันนี้คือวันอาสาฬหบูชาวันอาสาฬหบูชาใจความย่อของวันอาสาฬหบูชาวันนี้ก็คือว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรง แสดงปฐมเทศนาการแรกคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรมีใจความย่ออย่างที่อาตมาได้กล่าวมา แล้วก็ข้อที่สองก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศศาสนา ข้อที่3คือเป็นวันที่เกิดพระอริยสงฆ์เพราะว่าเมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วมีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมแต่ยังไม่มีพระสงฆ์เพราะนั้น พระอัญญาโกณฑัญญะจึงเป็นพระสงฆ์รูปแรกประการที่3คือเป็นวันที่มี พระภิกษุรูปแรกคือพระอัญญาโกณฑัญญะและก็ประการที่5คือเป็นวันที่เป็นปฐมสาวก สาวกรูปแรกก็คือพระอัญญาโกณฑัญญะนี่อันนี้คือใจความย่อของวันอาสาฬหบูชา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันเวลาหมุนเวียนไปอย่างรวดเร็ว ผ่านไปไวเหลือเกินเมื่อปีที่แล้วตรงกับ วันเสาร์ที่8กรกฎาคมคือวันอาสาฬหบูชา ปีนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่24กรกฎาคมปีพุทธศักราช 2564 ในพระอุโบสถวัดสังเวชในวันอาสาฬหบูชาปีที่แล้ว พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมสิทธิเวที อดีตอธิบดีสงฆ์ วัดสังเวชวิทยารามอดีตเจ้าวาดวัดสังเวชวิทยารามท่านมานั่งเป็นประธาน ในวันสำคัญแต่ปีนี้ ไม่มี พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมสิทธิเวทีแล้ว นี่คือความไม่แน่นอนของชีวิต ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย กว่าที่พระพุทธเจ้าจะได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช้เวลาเนิ่นนานเราเกิดมาพบพระพุทธศาสนา เราได้รับประโยชน์มากน้อยขนาดไหน เราได้เพิ่มพูนสติปัญญาได้เพิ่มพูนกุศลมากน้อยขนาดไหน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็คงจะเข้าใจด้วยตัวของญาติโยมเอง วันนี้ถือว่าเป็นมงคลอย่างหนึ่งที่เราได้มาระลึกถึงพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วงล้อแห่งพระธรรม หมุนมา 2,600 กว่าปี และยังหมุนต่อไปไม่มีใครสามารถที่จะ หมุนกลับได้ ดังพระธรรมเทศนาที่อาตมาภาพยกไว้เป็น พระคาถาไว้ณเบื้องต้นว่า ธรรมจักกังปวัตติตัง อัปปติ วัตติตัง ธรรมที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหมุนไปไม่มีใคร หมุนกลับได้ ท้ายแห่งพระธรรมเทศนาในช่วงโควิดที่กำลังระบาดหนัก อาตมาขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงปกปักพระสงฆ์ และญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย หนักก็เป็นเบา ทุเลาก็เป็นหาย ขอให้ญาติโยมทั้งหลายมีสมาธิ มีสติดำรงมั่นแล้วก็พิจารณาไปตามความเป็นจริง สามารถที่จะ บรรเทาทุกข์ในใจได้ด้วยธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมสมัยได้เวลาจึงขอยุติพระธรรมเทศนาลง คงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโช ติระโสยะถา
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภ วันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง